ห้าตัวตรงนี้จะเป็นตัวตัดสิน โอ้โห ได้ริวมูจิเคน สำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกม LINE Rangers หรือเกมต่างๆ ผมแนะนำเลย Inback M เติมเกมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลย ช่วงนี้จะมีปัญหาในการตอบแชทเพจลูกค้านิดๆหน่อยๆนะผมผมแนะนำว่าให้แอดไลน์แอด Inback M เติมเกมเข้าไปได้เลย เพจจริงนะผมผู้ติดตามตอนนี้ทะลุไปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง iSunFunny เกม LINE Rangers ด้วยนะผมเข้าเกมมากิจกรรมจาก TikTok Challenge ก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เป็นหน้าของตั๋วกาชาสิบห้าใบนั่นเองบอกได้เลยว่าหลายคนผมเอาตั๋วกาชาตรงนี้ไปเปิดโอ้โหบอกเลยว่าดวงดีมากๆช่วงเวลาที่ผมเข้าเกมมาก็เป็นช่วงเวลาที่ผมมักจะเปิดได้นะผมวันนี้ผมก็เลยจะมาทำการถล่มเปิดทุกๆ ไอ ดี ของผมนั่นเองสำหรับ ไอ ดี ไหนที่ผมไม่ได้เปิดก็แปลว่า ไอ ดี นั้นได้ตัวที่ผมต้องการไปแล้วนะผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมได้ตัวของดาเคนไปแล้วนะผมแต่ตัวที่ผมอยากได้จริงๆคือตัวของมันจิโร่นั่นเองเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสิบห้าการ์ด ไอ ดี นี้ผมจะได้ไหมนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยมา ไอ ดี ของ ไอ ดี Alice นะผมส่วนใหญ่แล้ว ไอ ดี นี้ไม่ค่อยมีธาตุไม้เก่งๆเลยนะผมส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านของธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟหมดเลยนะผมตอนนี้มาตัวแรกโอ้โหได้ธาตุน้ำอีกแล้วเป็นทางด้านของนักมายากลมูนนั่นเองตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งนะผมสำหรับใครที่อยากจะปั้นมาเล่นก็ตามชอบเลยนะผมตัวนี้ผมมองว่าปั้นเอาห้ารูบี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อตัวต่อถัดไปนะผมว่าเราจะได้ตัวที่แบบเราต้องการไหมมาโอ้โหแซลลี่อเนกประสงค์หรือว่าแซลลี่รถเข็นเด็กน้อยนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่ออีกห้าตัวสุดท้ายว่าเราจะได้ตัวที่เราต้องการไหมสำหรับรอบนี้นะผมตัวกาชาที่ได้มาเดี๋ยวผมน่าจะเอาไปเปิดให้หมดนะผมส่วน ไอ ดี ไหนที่ผมยังไม่ได้เปิดก็น่าจะเป็น ไอ ดี ที่ผมรอตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพนั่นเองมาโอ้โหได้บาวโต้ขึ้น ก็สำหรับใครที่ไม่มั่นใจในดวงผมแนะนำว่าไปตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพมากกว่าตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพเดี๋ยวน่าจะมานะผมหลังจากนี้ไม่กี่วันอะถ้าตู้เพิ่มโอกาสตรงนี้หมดก็น่าจะประมาณเอาวันถึงสองวันนะผมน่าจะเว้นประมาณนี้แหละแล้วก็จะมาส่วนใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ผมแนะนำว่าไปเติมกันได้ที่ Inback M เติมเกมได้เลยนะผมบอกเลยว่าราคาประหยัดมากๆผมแล้วก็ถูกกว่าตัวเกมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมส่วนใครที่ทักแชทเพจเข้าไปไม่ได้หรือว่าเพจอ่าแชทเพจเต็มหรือว่าคิวเต็มนะผมผมขอแนะนำว่าให้แอดไลน์แอด Inback M เติมเกมเข้าไปได้เลยนะผมบอกเลยว่าปลอดภัยแล้วก็รับประกันความปลอดภัยแบบเปิดมาตั้งสิบกว่าปีแล้วนะผมสำหรับเพจนี้ก็สามารถไปเติมกันได้นะผมสำหรับ ไอ ดี นี้เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี เอลซ่าผมบอกได้เลยว่า ไอ ดี เอลซ่าผมก็เก็บตัวกาชามาประมาณนึงเหมือนกัน ตัวที่ผมอยากได้ในรอบนี้ก็น่าจะเป็นตัวของไมกี้เนื่องจากว่าผมเปิดมาแบบอ่าแปดเก้า ไอ ดี แล้วผมผมยังไม่ได้ตัวของไมกี้เลยผมแล้วก็ลองไปเปิดที่ ไอ ดี ลองลองผมผมรู้สึกว่าตัวของไมกี้มันออกยากมากๆผมแล้วผมก็เปิดแบบโอ้โหหลายตัวมากๆผมมาตัวแรก Moon Work from Home ผมตัวแรกนี้โอ้โหบอกเลยว่าเป็นตัวที่ใช้งานดีแหละแต่ว่าเรนเจอร์ตัวนี้จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆผมอ่ะก็คือแบบ skill มันไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นั่นเองผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะใช้งานนั่นเองสำหรับตัวนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าผมจะได้ตัวของไมกี้หรือว่าทาเคมิจิไหมผมตู้ไมกี้ก็ขอให้ได้ไมกี้เถอะโอ้โหไซมอนนักบูก็ตั้งแต่ที่ผมเปิดมาผมบอกได้เลยว่าเกลือหนักมากๆผมโอ้โหเปิดแบบตั้งหลาย ไอ ดี ที่ผมตั้งแต่ที่ผมเปิดมาคือตัวของไมกี้แทบจะไม่ออกเลยผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวของไมกี้ในวันที่เท่าไหร่แล้วก็ตั๋วกาชาที่เท่าไหร่กันผมผมอยากรู้จริงว่าตัวของไมกี้ rate drop มันจะแบบน่าเกลียดขนาดนี้แบบโอ้โหผมรู้สึกแบบโอ้โห rate drop มันน้อยเกินไปนิดนึงผมเท่าที่ผมเปิดมาคือผมยังเปิดไม่ได้เลยผมอ่ะโคลโบอื่นๆที่ผมแบบเปิดมาผมรู้สึกว่าอ่ะคู่เทพหรือว่าตัวเก่งผมผมก็เปิดได้ทั้งหมดแต่ว่ารอบนี้มันมาแปลกผมคือผมไม่ได้ตัวของไมกี้เลยผมได้ดีสุดก็น่าจะเป็นตัวของทาคิมิจินั่นเองไอดีนี้เปิดไม่ได้อีกแล้วผมก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผม ก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ป้ายม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็อยากได้ตัวของไมกี้เหมือนกันเนื่องจากว่า damage ธาตุไม้ ไอ ดี นี้มันไม่มีเลยนะผมผมเลยอยากได้ตัวของ damage ธาตุไม้เข้ามาเสริมทีมนั่นเองเพราะว่าผมเจอตัวธาตุน้ำค่อนข้างที่เยอะมากๆผมในลีกแถวแถวลีกอ่าท้อหนึ่งกับเพชรสามผมบอกเลยว่าเจอเยอะมากๆผมก็เลยอยากได้ตัวแบบเก็บกวาดอย่างเช่นตัวของไมกี้มาใช้นั่นเองเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้ไหม ไอ ดี นี้มีสิบห้าการ์ดผมจริงๆก็มีสิบแปดแหละแต่ผมไม่สามารถหาอีกสองตัวได้นั่นเองเนื่องจากว่าเลเวลมันอยู่ที่เลเวล Master S เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผมผมก็เลยแบบไม่อยากไปเล่นด่านอื่นแล้วผมตอนนี้มาตัวแรกโอ้โหได้เป็นบาวพเนจรบอกได้เลยว่าเกลือหนักมากๆผมสำหรับตู้กาชาตู้นี้ใครที่เปิดก็อย่าลืมมารีวิวให้ผมดูนิดหน่อยก็ได้นะผมว่าเปิดในตู้ไหนบ้างที่ได้ตัวของไมกี้นะผมเนื่องจากว่าผมเปิดมาหลาย ไอ ดี แล้วนะผมผมไม่เคยได้ไมกี้กับเขาเลยนะผมโอ้โหพี่โกริมหาดมาอีก เศร้าเลยนะผมอ่ะเหลืออีกห้าการ์ดสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะเปิดได้ไหมคือตั๋วกาชาผมก็เข้าใจแหละว่าตั๋วกาชามันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นผมถ้ามาเปิดจริงๆจังๆมันก็คงเปิดไม่ได้นะผมอ่ะไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้ตัวของไมกี้ไหมโอ้โหเรียบร้อยเลยนะผมได้เป็นอาพรีมาอ่ะดอนน่าลีอานะผมโอ้โหเป็นตัวที่เกลืออีกแล้วนะผมบอกได้เลยว่าการเปิดกาชาในรอบนี้ค่อนข้างที่ fail มากๆนะผมเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี โทวะเซซึนะกันเลยผมบอกได้เลยว่า ไอ ดี นี้ผมมีตัว damage ธาตุไม้ก็จริงแต่ว่า damage ธาตุไม้มันใช้งานไม่ดีแล้วนะผมสำหรับตัวของเซซึนะคือมันแทบจะเก็บกวาดอะไรไม่ได้นะผมผมก็เลยอยากได้ตัวของอ่ามันจิโร่มาแบกทีมนั่นเองเนื่องจากว่าทีมนี้ก็ขาดตัว reset เหมือนกันถึงแม้ว่าจะมี reset ธาตุมืดแล้วก็ตามผมแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาในการปั้นนั่นเองผมก็เลยอยากจะได้ตัว อ่าโคลาโบมาเสริมทีมมากกว่าครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้ไหมตัวที่ผมต้องการ หรือผมจะได้ตัวที่แบบอ่าตัวที่ผมไม่ต้องการผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยตัวแรกมา โอ้โหกองข้าวบอกได้เลยนะผมว่าตัวนี้นะผมมาทีไรผมนี่แบบโอ้โห ปวดหัวทุกทีเลยนะผมสำหรับตัวของโคนี่กล่องข้ามไม้นะผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าผมจะได้ไหมขอตัวดีๆอย่างตัวของไมกี้ได้ไหมหรือตัวของริวมูจิเคนก็ได้นะผมเพราะว่าตัวนั้นผมก็อ่ายังไม่ได้รีวิวเลยโอ้โหอาริสคาล็อกหัวแดงมาแต่ไกลเลยนะผมอ่าหลายคนก็เปิดได้เรนเจอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าห้าตัวสุดท้ายผมจะได้ไหมเดี๋ยวผมขอโยกมาเปิดตู้ล่างหน่อยละกันเนื่องจากว่าตู้บนผมเปิดมามันเกลือหนักมากผมถ้าผมเปิดตู้ล่างเผื่อจะได้ตัวของทาเคมิจิไหมถ้าได้มาไอดีนี้ก็มีโอกาสที่จะใช้เหมือนกันผมมาขอหน่อยเถอะรอบนี้ขอหน่อยโอ้โหบาวช็อตเค้กยิ่งกว่าแบบ ตัวของอลิสขาล็อกก็บาวช็อตเค้กนี่แหละนะผมโอ้โหเกลือหนักมากๆรอบนี้ไอดีนี้เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวก็ไปต่ออ่ากันที่ไอดีถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี โยกันเลยนะผมบอกได้เลยว่า ไอ ดี โยก็เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่กว่าจะปั้นมาได้แบบนี้ผมโอ้โหพบเจอแบบปัญหาค่อนข้างที่เยอะมากๆผมตั้งแต่ผมปั้น ไอ ดี มา ไอ ดี นี้ปั้นยากมากๆผมแล้วก็กว่าจะเกิด ไอ ดี นี้ก็ปาไปนานเหมือนกันผมแต่ดีที่เปิดได้ตัวของแอมิเลียมาผมผมก็เลยได้ตัวแบกนั่นเองตัวที่ผมอยากได้ในรอบนี้ก็น่าจะเป็นตัว reset skill นะผมแล้วผมก็เล็งตัวของมันจิโร่เป็นพิเศษนะผมอะคือผมเปิดมาตั้งหลาย ไอ ดี แล้วผมตัวของมันจิโร่คือไม่ออกเลยผมไม่รู้ว่ามันไม่อยากออกให้ ไอ ดี ผมหรือเปล่าหรือจะมาออกที่ ไอ ดี นี้โอ้โหเปิดมาตัวแรกก็เป็นเทพซุดบราวเลยนะผมตัวนี้คือตัวแบบเทพกรีกที่เก่ามากๆนะผมแต่ก่อนคือเป็นตัวที่ผมตามล่านะผมแล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆแหละแต่ว่าปัจจุบันนี้มันก็ค่า status ต่ำมากๆและอีกอย่างนึงคือตัวนี้มันแทบจะใช้งานไม่ได้ด้วยซ้ำนะผมมาตัวถัดไปโอ้โหโคนที่ปืนยิงเงิน ตัวนี้ผมมองว่ายังใช้งานได้นะผมเอาไว้เล่นด่านยากก็ได้เหมือนกันแต่ว่า Ranger ตัวนี้ก็มีปัญหาค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะผมถึงแม้ว่าจะเป็นตัว skill copy แต่ว่าการก๊อปของอาโคนี่เศรษฐีมันไม่ค่อยสุดนะผมผมก็เลยมองว่าตัวนี้อาจจะค่อนข้างที่แบบเสียแบบวัตถุดิบในการปั้นเล็กน้อยตัวถัดไปได้เป็นเรือเป็ดโอ้โหเศร้ามากๆเหลือห้าตัวสุดท้ายอีกแล้วนะผมคือผมเปิดมาคือเท่าที่ผมเปิดมาและเท่าที่ผมเข้าเกมมาตัวที่ผมเข้าเกมก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะผมก็เป็นตัวคู่เทพนั่นแหละแต่ว่าทำไมไม่รู้ผมเปิดได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะผมคือแบบนี่โอ้โหไซมัน คือไม่อยากจะพูดแล้วนะผมตอนนี้คือเปิดมาหลาย ไอ ดี คือได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะผมเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี อดัมกันเลยนะผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้ผมต้องการมากๆแต่ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้ไหมตัวกาชามีอยู่กี่ใบสำหรับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้นะผมเป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่เกิดเร็วมากๆแล้วเป็น ไอ ดี ที่ดวงดีมากๆครับผมเป็น ไอ ดี ที่แบบเปิดได้แต่เรนเจอร์ธาตุไม้เก่งๆแล้วก็เปิดได้คู่เทพเก่งๆด้วยครับผมผมก็เลยอยากจะมาลุ้นนั่นเองว่าผมจะได้ตัวที่ผมต้องการไหมห้าตัวแรกผมจะได้ตัวของไมกี้ไหมผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า ไอ ดี ดวงดีแบบนี้จะได้ตัวของไมกี้ไหม เดือนที่แล้วก็เพิ่งได้เกียร์มาผมบอกเลยว่าเกียร์ค่อนข้างที่สุดมากๆโอ้โหแชมเปญแชมเปญผมมองว่าเป็นตัวที่ใช้งานแทบจะไม่ได้แล้วผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ถึงแม้ว่าค่า status หรือว่า skill จะกว้างแค่ไหนนะผมแต่ว่าแร่ธาตุของเรนเจอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่สูงบวกกับความเปราะบางมันก็เลยไม่ค่อยคุ้มนะผมผมก็เลยอยากจะมองข้ามไปนั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้อ่ะมือใหม่ใครที่เพิ่งเล่นนะผมผมแนะนำว่าไปที่ร้านค้ากิลนะผมจะมีร้านค้าแบบที่ขายเฉพาะเรนเจอร์ที่แบบมันใช้งานแบบเบื้องต้นนะผมอ่ะตรงนั้นก็สามารถไปแลกมาแล้วก็เอามาเล่นช่วงแรกๆกันได้ผมบอกเลยว่าฟาร์มได้ยาวๆกันเลยถ้าเล่นแบบนั้นโอ้โหได้เอ็ดเวิร์ดถังโอ๊กมาอีกอ่ะห้าตัวสุดท้ายรอบนี้คือสุดท้ายจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะได้ไหมหรือผมจะเกลือเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยผมว่าผมจะเกลืออย่างที่แบบคนดูได้บอกกับผมเอาไว้ไหมผมมาห้าตัวตรงนี้จะเป็นตัวตัดสินโอ้โหได้ริวมูจิเคนเฮ้ยห้าตัวสุดท้ายอ่าไม่ผิดหวังนะผมอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันก็ได้ริวมูจิเคนมาอีกตัวแล้วนะผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่แบบดวงดีมากๆนะผมอ่ะ ก็ถือว่าการเปิดกาชาในรอบนี้ก็ไม่น่าผิดหวังนะผมก็ถือว่าได้เหมือนกันอ่ะได้ริวมูจิเคนมาแล้ว ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมขอเอามาใส่ทีมก่อนละกันนะผมครับ ไอ ดี นี้มาโอ้โหกว่าจะได้มาบอกได้เลยว่า เกือบแบบโอ้โหเกือบ fail เหมือนกันนะผมสำหรับรอบนี้อ่ะก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะผมอ่ะก็โอ้โหกว่าจะเปิดได้ผมเกือบแบบท้อแล้วนะผมอ่ะสำหรับรอบนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆเกม LINE Rangers นะผมก็สามารถไปเติมกันได้ที่ลิงก์แบ็กเอ็มเติมเกมได้เลยบอกได้เลยว่าราคาประหยัดกว่าตัวเกมมากๆนะผมและอีกอย่างหนึ่งใครที่ตอบแชทเพจไปไม่ได้ผมแนะนำว่าให้ add ไลน์แอดอินแบ็กเอ็มเติมเกมเข้าไปได้เลยนะผมบอกได้เลยว่าราคาถูกกว่าตัวเกมมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือการันตีความปลอดภัยแน่นอนนะผมเพราะว่าเปิดมานานกว่าสิบปีแล้วลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ